รถคันนั้นน่ะท่อมันอ้าออกแรง คันเขียวอะ โอ้ยต้นบักพร้าว โอ้ยเงิน100เป็นหัวโอ้โอ้โอ้เสาโทรทัศน์ โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย ไปแบบใดอีกเอ้าเสาหัว ไปแบบใดตี แล้วเฮ็ดแบบใดบัดนี้ โอ้ย พูนหม้องเพิ่นสิให้เท หลังคาเรือนเขา ยาดมอยู่ไสวะ ขอยาดมก่อนพี่น้องบ่ไหวแล้ว ขอยาดมก่อนเด้อ ตาย คันผู้ใดบ่เซียนอย่าขับเด้อขอร้องชิบหายรถเบิดเอาบักนั่นเป็นหยังนั่น ชนท่อชนเสาโอ้ บ่แม่นท่ออันหัวกำแพงบ่100โยงจนเหงาพี่น้องซั่วสิได้เงินเพิ่น
เอาใส่ปะ
นี่ล่ะ ยามประกาศรับสมัครคนขับรถมีแต่อยากขับอยากขับ เบิ่งสภาพหน้างานแต่ละหม้อง เบิ่งหน้างานแต่ละหม้อง ผู้ลางคนขับได้อยู่แต่ว่าซอยแคบจั่งซี้เข้าได้บ่ เข้าบ่ได้ คันแม่นว่าตำรั้วตำสวนเพิ่นนี่มุ่นอะยะเดะพี่น้อง นี่ล่ะเวลาเขาประกาศรับคนขับรถเราต้องพิจารณาตัวเราให้ดีดีว่า เราเหมาะสมบ่กับการขับหกล้อ เพราะว่ามันบ่ได้แล่นที่โล่งอย่างเดียว ที่แคบส่ำใดส่ำหนึ่ง เขาพามาเราก็ต้องมาเราเลือกงานบ่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ บอกว่า คันแม่นว่างเอิ้นผมมาขับได้เด้อ นี่เบิ่งสภาพหน้างาน มันต้องมีประสบการณ์บักคักเด้พี่น้อง ประสบการณ์นี่ก็ต้องแบบโชกโชนอยู่เด้ ถ้าสิมาขับรถหกล้อ เพราะว่าทีมเฮานี่มีแต่สายดุด ดุดอย่างเดียว
ออกบ่ได้
ฮะ
ออกบ่ได้
บ่แม่นสิได้เทเที่ยวเดียวนี่บ่ โอ้ เสี่ยยุ่งเจ้าอย่ามาหัวเด้อ เสี่ยยุ่งเกาหัวแล้ว เอ้า เสา โอ้ย ได้บ่ หัว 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 โอ้ย ได้บ่ตี
หยุด
เอ้ย
มายกไว้นะ
คาสังกะสี
ยกไว้นะ
ต้องมีสติ ต้องมีสมาธิในการขับบักคักเด้นี่ ก็สั่นหลังคาอีก ทางเทิงก็หลังคา ทางหน้าก็เสาไฟ ทางข้างก็ฮั้วบ้านเพิ่น รอดตายไปอีกหนึ่งชีวิต เหลืออีกสองชีวิต สามชีวิต อีกสามชีวิต สามชีวิตสิเอาโตรอดบ่ เอา เอา บ่ตายก็คางเหลืองแล้วมื้อนี้